จีวิว แมกนัส ดับเบิลยู ดี เจ ไอ บี
สวัสดีครับ ถ้าพูดกันถึงจอ gaming เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ก็รู้แล้วใช่ไหมสมัยนี้ แต่ว่านี่นะฮะ ตัวนี้ที่อยู่กับอิงในวันนี้ก็จะเป็น ROG เอ็กซ์ จี สองห้าแปด คิว นะครับ มากับ refresh rate ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ และ response time ที่ หนึ่ง millisec เท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นของทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี เนาะ เพราะฉะนั้นจะใช้ FreeSync นะครับ ถ้าใครใช้การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี และคิดว่าการ์ดจอของคุณปั่น frame rate ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ เนี่ย เล่นพวกเกม เอฟ พี เอส สะบัดเมาส์ไวๆ ตัวนี้จะ work มากนะครับ เพราะจะตอบสนองไวจริงๆนะฮะ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ เรื่องสำหรับ gaming เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ด้านการโกงตัวนี้พูดง่ายๆมันก็จัดมาให้เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าสเปคเนี่ยเป็นจุดเด่นของจอตัวนี้เลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจอเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ เป็นจอตามชื่อรุ่นเลยนะฮะ สองห้าแปด ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ปัดรวมไปเป็น ยี่สิบห้า นะฮะ ที่พิเศษของเขาเลยเนี่ยก็คือ refresh rate สูงสุดที่ทำได้ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ และก็ค่า response time ที่ หนึ่ง millisec เท่านั้นนะครับ ถือว่าแรงได้ที่เลยนะครับ ก็น่าเป็นมาตรฐานของจอที่สูงที่สุดในสมัยนี้แล้วนะครับ Panel ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Panel แบบ ที เอ็น นะฮะ และ texture ของเขาจะเป็นแบบ non glare หรือว่าจอด้านนั่นเองนะครับ เวลาคุณใช้ในห้องสตูหรือว่าเวลามีแสงตกกระทบตรงๆเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนแต่อย่างใดนะครับ สเกลของจอก็ยังคงเป็น สิบหกต่อเก้า มาตรฐาน resolution หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ สีทำได้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี และก็เทคโนโลยี Flicker Free จอตัวนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกันฮะ ดูเมนูจอบ้างนะครับ ผมชอบเมนูสไตล์ของ ASUS เนี่ยเพราะเขาควบคุมด้วยแบบจอยสติ๊กนะฮะ ด้านหลังพวกจอ อาร์ โอ จี เป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ใช้ง่ายนะฮะ นี่ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยนะครับ กดไปขึ้นขึ้นลงลงตามนั้นเลยนะครับ อันแรกก็เป็นเกม Visual นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเล่นเกมประเภทไหนนะครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการจะทำคอนเทนต์พวกเรื่องรูปภาพนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ เอส อาร์ จี บี Mode ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมดู Scenery Mode อยู่นะครับ อันนี้ก็ความสว่างเต็ม max อยู่นะ อันที่สองเป็น Blue Light Filter นะครับ เวลาคุณอ่านหนังสือเวลากลางคืนในที่มืดอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันตัดแสงสีฟ้าลงไป จะทำให้เราถนอมสายตามากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าจอมันจะออกในโทนอมเหลืองนิดนึง ผมแนะนำว่าถ้าไม่ได้ทำงานที่มืดปิดไว้นะครับ ลงมาอันนี้จะเป็น Color นะครับ Brightness ก็สูงสุดปรับได้เกือบ สี่ร้อย nit เลยนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าสว่างน้ำตาแตกนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ Contrast Saturation อุณหภูมิสีเลือกได้นะครับ Gamma Image นะฮะ เลือกได้ตามนี้เลยนะครับ Input Select ตัวนี้มีอยู่แค่ เอช ดี เอ็ม ไอ และ DisplayPort นะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการจะใช้ให้มันเต็มที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย ต้องไปเสียบ DisplayPort นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมลองเสียบจากโน้ตบุ๊กเฉยๆ ก็จะได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ตามมาตรฐาน เพราะว่าเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูฮาร์ดแวร์คุณด้วยนะ ว่าต้นทางมาเป็นแบบไหนนะครับ System Setup ตรงนี้บอกไว้เลยว่าละเอียดมากนะครับ Light in Motion ก็เป็นฟีเจอร์ของทาง ASUS นะ อาร์ จี บี ด้านหลังนะครับ มีฟีเจอร์ด้านหลายอย่างให้เลือกนะฮะ ถ้าปรับ Strobe ก็จะต้องเลือกเป็น เอส อาร์ จี บี อย่างนี้นะฮะ อาร์ จี บี ซี เอ็ม วาย อ่ะ Power Key Lock กันโดนลั่นนะ เพราะว่าตัวนี้มันลั่นง่ายนะครับ ปุ่ม power มันเนี่ยอยู่ด้านหลังตรงบริเวณเดียวกับอื่นๆเลยอ่ะ ก็หมายความว่าถ้าคุณกดผิดทีนึงจอมันก็ดับไปตามนั้นเองนะครับ ง่ายๆ สุดท้ายแล้ว My Favorite เราก็สามารถตั้งค่า setting ไว้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น Profile หนึ่ง อาจจะเอาไว้เล่นเกมแข่งรถ Profile สอง ไว้เล่น Mobile Profile สาม เอฟ พี เอส Profile สี่ ไว้อ่านเอกสารอะไรอย่างนี้ก็ทำได้หมดครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากเลยสำหรับจอของ ROG เนี่ยก็คือ Game Plus ของเขาเนี่ยฮะ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมี Crosshair นะครับ ตรงนี้วงเล็บไว้ด้วยนะ Practice Mode ใช้ซ้อมนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมบอกตรงถ้าคุณเอาไปเล่นเกม มันก็เป็นการโกงชาวบ้านเขานั่นแหละฮะ กดขึ้นมาตรงนี้จะเห็นว่ามีเป้าเล็งโผล่อยู่ตรงกลางจอ อันนี้เวลาคุณใช้ปืนบางอันนี้อย่างเช่นเป็นพวก sniper อะไรเงี้ย ปืน สี่หกเงี้ย มันไม่มีแบบไอตัวเล็งมาให้นะฮะ คุณเล่นเปิดอันนี้ไปนะครับ ก็เท่ากับคุณก็โกงชาวบ้านเขาพอสมควรนะฮะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเนาะเวลาเล่นเกมสำหรับปืนที่เป้าหายไปนะฮะ แต่เขาบอกมาว่าเป็นโหมดซ้อมนะก็อย่างที่รู้กันนะครับ timer นะฮะ อันนี้ก็สามารถตั้งจับเวลาได้เลยนะครับ โดยที่จับเวลามันจะอยู่มุมซ้ายบนของจอนะฮะ แต่อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง เอฟ พี เอส counter นะฮะ ก็วัดตามเฟรมที่ทำงานอยู่ขณะนี้นะครับ ตรงนี้มัน หกสิบ เพราะว่าเราเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะฮะ ไม่มีอะไรมาก สุดท้ายก็เป็น Display Alignment นะฮะ ก็คือการตั้งศูนย์กลางของจอนั่นเอง มาทดสอบความเที่ยงตรงของสีและแสงรั่วบ้างนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ย จอด้านล่างเนี่ยมันจะมีโทนออกขาวๆมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องดำสนิทจริงๆ แต่ว่าตัวจอนี่พูดตรงๆนะครับ ว่าเรื่องความดำ dynamic อะไรต่างๆเนี่ย มันยังดำได้ไม่สุดเท่าไหร่ สีขาวนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าบริเวณด้านข้างตรงขอบๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีมืดๆมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ไปจับผิดหรือว่าสังเกตจริงๆ เราก็คงไม่เห็นนะฮะ สีแดงก็ถือว่าทำได้สดใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็อาจจะยังสู้พวกจอที่เน้นเรื่องสีความสดใสมากๆไม่ได้เหมือนกัน สีเขียวทำได้ดีไม่มีแสงลอดหรือว่าสีเพี้ยนแต่อย่างใดฮะ และสุดท้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ทำได้ดีเช่นกัน เรื่องมุมมองการมองของมันเนี่ย มองตรงก็จะเห็นว่ามันก็ชัดอยู่ระดับหนึ่งนะฮะถือว่าดีแหละแต่ว่าถ้าคุณมองมาด้านข้างเนี่ย จะเห็นว่าจอมันออกไปในโทนอมเหลืองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียของ Panel ที เอ็น ที่เขาให้มานะฮะตอบสนองเร็วแต่ว่ามุมมองจะค่อนข้างแคบแต่ไม่ต้องซีเรียสหรอกถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ eSport จริงๆนะฮะคุณใช้งานคุณก็คงมองจอตรงๆอยู่แล้วถูกไหม จอตัวนี้ถึงแม้เป็นจอ gaming นะครับแต่เขาก็สามารถปรับได้อย่างหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นได้ประมาณนี้ลงสุดเลยนะครับอย่างที่เห็นแล้วก็สามารถ หมุนซ้ายขวาชึบ ได้สุดตัวเช่นเดียวกันนะไม่สุดสิเกือบสุดอะแบบเกือบเกือบจะตรงเป๊ะอะแต่ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นิดนึงนะครับอันนี้ก็ลองไปเล่นๆกันดูนะฮะส่วนการบิดให้มันตั้งเนี่ย ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันอย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเล่นเว็บอะไรอย่างเงี้ยจะใช้งานได้ง่ายขึ้นมากครับ ขาตั้งของจอเนี่ยก็ตามสไตล์จอ ROG ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยนะโดยที่จะแยกเป็นสองส่วนอันนี้ก็คือขาที่รองกับบริเวณพื้นโต๊ะเนาะส่วนขึ้นมาก็จะเป็นขาที่ยึดกับตัวจอนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นเลยนะฮะเขามีช่อง Cable Management มานะครับซึ่งผมถือว่าทำมาได้ดีมากนะฮะอยู่ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยตรงนี้สามารถร้อยสายไฟเข้าไปแล้วก็เสียบเข้า ไอ โอ ด้านหลังได้พอดีโดยที่ไม่ต้องให้มันรกโต๊ะแต่อย่างใดจัดสายไฟเข้าไปในตรงนี้ได้เลยนะครับเลื่อนขึ้นมาจะเห็นว่ามีโลโก้ ROG อยู่ฮะ ด้านหลังของจอก็ดีไซน์เอาใจเกมเมอร์เช่นเดียวกันเลยนะครับอย่างที่เห็นก็คือมันเป็นลายสไตล์ของ ROG เนี่ยโดยที่รูปทรงนี้มันจะคล้ายๆกับดวงตาของ ROG เนาะแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวตรงกลางนี้จะเห็นว่ามันมี แหวนด้วยนะครับวงแหวนตรงนี้คุณสามารถทำไฟเอฟเฟกต์ของ Aura Sync มาได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยที่สามารถปรับได้ตรงตรงซอฟต์แวร์ของตัวจอเลยก็ได้นะครับมีหลากหลายเอฟเฟกต์เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูเองแล้วกันนะฮะส่วนอื่นๆนะครับจะเห็นว่าบริเวณตัวแผงควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับใช้งานง่ายมาก บริเวณด้านหลังเนี่ย ไอ โอ จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมันจะซ่อนอยู่ใต้แผงอันเนี้ยซึ่งเอาง่ายๆนะครับเวลาคุณไม่ได้ใช้ก็จะมันก็จะปิดอย่างนี้เพื่อความสวยงามแต่ว่าถ้าคุณต้องการจะเข้าถึงมันนะครับคุณก็ต้องเปิดนี่ออกมาแล้วก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่สองช่องนะครับแล้วก็ DisplayPort นะครับอันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันก็มีทั้ง หนึ่งจุดสี่ และ สองจุดศูนย์ นะครับแต่ผมแนะนำถ้าคุณจะใช้จริงๆเลยนะให้เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะใช้ สองจุดศูนย์ หรือไม่ก็ DisplayPort เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่หน่อยนะครับขยับมาบริเวณด้านขวาเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับ ดี ซี in ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ภายนอกนะฮะและก็จะเป็นช่อง สามจุดห้า สำหรับหูฟังนะครับแต่ก็อาจจะเข้าถึงยากนิดหนึ่งผมแนะนำว่าก็อาจจะไม่ได้ใช้หรอกในชีวิตจริง ราคาตัวนี้ณเวลาที่ผมถ่ายก็ยังไม่มีแจ้งมานะครับแต่ณเวลาที่เทปนี้ on อาจจะมีแล้วก็ได้เดี๋ยวอัปเดตใน description ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าเรื่องตัวจอเพียวๆก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ได้มีการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี นะเวลานี้ก็เลยอาจจะไม่สามารถทดสอบ FreeSync อะไรให้ดูได้นะครับแต่ถ้าอธิบายง่ายๆนะครับมันก็ จะทำการ sync ตัว frame rate แล้วการทำงานของตัวการ์ดจอให้มันเหมาะสมที่สุดทำให้ภาพนั้นก็ลื่นไหลไม่สะดุดไม่มีภาพฉีกภาพขาด Screen Tearing อะไรแต่อย่างใดนะครับถ้าใครเป็นพวก System High End น่าจะรู้กันดีว่าพวกนี้หมายความว่ายังไงนะครับ Panel การตอบสนองแน่นอนนะครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ตามสเปคทำงานได้เร็วก็ระดับท็อปของตลาดแล้วนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า Panel ที เอ็น ของเขาเนี่ยมันตอบสนองเร็วแต่ก็จะมีจุดด้อยในเรื่องของมุมมองแล้วก็ความเที่ยงตรงของสีที่ผมพูดตรงๆว่ามันอาจจะสู้พวกที่เป็น ไอ พี เอส หรือว่า วี เอ บางตัวไม่ได้นะครับอันนี้ตัวนี้ชัดเจนเลยเวลาเรามองจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นมันออกไปทางโทนเหลืองๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ไม่ได้เน้นเรื่องการมองกว้างๆอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้น่าเป็นจอสำหรับ eSport ที่ทำได้ดีเลยนะครับนอกนั้นแล้วนะฮะคุณเอาด้านหลังเนี่ยเป็น VESA Mount ก็ได้นะครับปรับเอียงเป็นจอแนวตั้งแนวนอนไปใช้เป็นจอสองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน F Effect ด้านหลังก็หล่อเหลาอลังการนะฮะยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยครับที่ได้ส่งจอรุ่นนี้มาให้อิงได้ลองเล่นยังไงวันนี้อิงกับทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ